ทำเสียงเลยนะมีเสียงเลยนะ
ใช่ใช่ เอาตีลังกาแม่ดูก่อนตีลังกาแม่ดูก่อนเร็ว เร็ว ตีลังกาก่อนเร็ว ไหนตีลังกาแม่ดูก่อนเออเอาตีลังกาตีลังกาตีลังกาปึ้ง เอา
เอานอนเลยทีนี้นอนเลย เอานอนหงายก่อน
เอาหงายท้องหงาย
หงายท้องก่อนหงายท้องก่อน
หงายท้องหงายท้องหงายท้องตีลังกาเร็วเอาหนึ่งสองสามตีลังกาตีลังกาเร็วอึดอึดอึด เอา
เล่นตุ๊กตาเหมือนเด็กเลย
ทำน้องทำไม ทำน้องทำไมลูก อยากให้โยกมีแต่อยากให้โยกก็ เอา
เอาเอาเอา
จุ๊บก่อน
จุ๊บก่อน
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บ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  เออเออเอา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 หงายท้องหงายท้องหงายท้องปึ้งปึ้ง
โอ้ยหงายแรงเนี่ยอันนี้นะ หงายท้องแรงแท้
โอ้
เอาอะไรวะ เข้ามาข้างนอกนี่เอามาออกมานี่ออกมานี่
ออก
ออกมานี่เร็ว
ไหน
ออกมานี่
จะเอ๋ก่อนลูก
ออกมานี่ออกมานี่มา
จะเอ๋เร็ว
ออกมานี่ออกมานี่ออกข้างนอกนี่เร็ว ออกมานี่เร็ว
เอ๊ะ เอ๊ะ
มาออกมา
มามาเร็วเร็วเร็ว
เอ๊บเอาเอา
เอามามาเอามาเอา เอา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 
เป็นผู้หญิงไงเป็นผู้หญิงไงชอบเล่นตุ๊กตา เอา
อยากให้แต่โยกทั้งวัน อย่าจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเอา อะไรวะ
อะไรวะท่าอะไรเนี่ย
ท่าม้วนหน้าม้วนหลังเอาเอาเอิญเอาเอา
มากัดป้าป๋านะ เอา กัดแม่ทำไม
ขี่เลย เหยียบขี้นะ
มีไหมที่ชั่ว
ที่ชั่วก็ไม่มีอีก
เอ้า
ไง เหยียบขี้เจ้าของ ทำท่าอะไรของมันวะ
จะนอนยังง่วงนอนยัง
เฮ้ พ่อดิฉันรถพี่ฝุ่น
ดีเสียงพี่ฝุ่นมา ง่วงนอนยัง ไปนอนไป ไปนอนไป
เอาเอา เอาโอ้โอ้เกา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 คัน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  ไหนตีลังกาก่อนตีลังกาก่อนลูก
เอา
เอาเอาเอา